สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uncle Cat และเรากำลังอยู่กันในเกม Warframe สำหรับคลิป Weapon Build ในวันนี้นั้น ลุงแมวก็จะมาทำการรีวิวข้อมูล พร้อมทั้งแนะนำแนวทางในการ Build Mod สไตล์ลุงแมว ของอาวุธธนูชิ้นใหม่ล่าสุด ที่ได้มีการนำเข้ามาภายในเกม พร้อมๆกันกับอัปเดตตัวเกมเวอร์ชัน ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ซึ่งชื่อของธนูดังกล่าวนั้น นั่นก็คือ Lenz แต่ลุงแมวจะขอเรียกมันว่า ธนูบ้านโบมกันแล้วกันนะครับ โดยรายละเอียดต่างๆของอาวุธชิ้นนี้นั้นจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลพร้อมๆกันได้เลยครับ Lenz เป็นอาวุธปืนหลักประเภทธนู ที่มีค่าความเสียหายหลักเป็นธาตุ Blast ตามมาด้วย Impact และธาตุโค มีอัตราความแม่นยำอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด หน่วย อัตราความไวในการยิงต่อเนื่อง หนึ่ง นัดต่อวินาที ระยะเวลาในการชาร์จยิง หนึ่งจุดสอง วินาที อัตราการโจมตีติด Critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความเสียหายจากการโจมตีติด Critical สอง เท่า อัตราในการสร้างสถานะผิดปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราความไวในการ reload กระสุน ศูนย์จุดหก วินาที มีรูปแบบการยิงแบบชาร์จ กระสุนมีการเคลื่อนที่แบบ projectile และเกิดเสียงดังขึ้นเวลายิง โดยรูปแบบการสร้างความเสียหายของธนู Lenz นั้น จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนนั่นก็คือ หนึ่ง ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่ลูกกระสุนไปกระทบกับเป้าหมายหลัก ซึ่งจะสร้างความเสียหายแบบ Impact จำนวนหนึ่งให้แก่เป้าหมายดังกล่าว สอง ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการระเบิดครั้งแรก ทันทีที่ลูกธนูไปกระทบกับเป้าหมาย ซึ่งจะสร้างความเสียหายธาตุโคจำนวนหนึ่งให้แก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีของแรงระเบิดดังกล่าว และยังทำให้ศัตรูเหล่านั้นติดสถานะ freeze ทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย สาม ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการระเบิดครั้งที่สอง โดยจะหน่วงเวลาห่างจากการระเบิดครั้งแรกประมาณ หนึ่ง วินาที ซึ่งจะสร้างความเสียหายธาตุ Blast จำนวนหนึ่งให้แก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีของแรงระเบิดดังกล่าว และนอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งที่เราควรจะต้องรู้เอาไว้เกี่ยวกับอาวุธชิ้นนี้นั่นก็คือ หนึ่ง ธนู Lenz จะมีลูกธนูสูงสุดให้เพียงแค่ หก นัดเท่านั้น แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เพราะว่าตัวธนูเนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษติดตัวอย่าง Arrow Ammo Mutation แถมมาให้ด้วย ซึ่งก็จะช่วยแปลงลูกกระสุนต่างๆที่หล่นอยู่ตามพื้น ให้กลายมาเป็นลูกธนูให้แก่เราได้ สอง การจะยิงลูกธนูออกไปในแต่ละนัดได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องชาร์จให้เต็มอยู่ก่อนเสมอ สาม สิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องระวังเอาไว้เป็นอย่างมากเลยนั่นก็คือ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแรงระเบิดของลูกธนูนั้น มันสามารถที่จะส่งผลกระทบต่อเราได้อีกด้วยเหมือนกัน ดังนั้นก่อนที่จะยิงออกไปทุกครั้ง ก็ขอจงตั้งสติให้ดี มิเช่นนั้นแล้วก็จะมีสภาพตามที่เห็นแบบในคลิปเลยครับ โดย blueprint ของ Lenz นั้นสามารถหาซื้อได้จาก Energy Lab ในโดโจของ clan ที่วิจัยจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยใช้จำนวนทรัพยากร เครดิต และระยะเวลาในการสร้างตามภาพที่เห็นด้านข้างเลยครับ ซึ่งการที่จะสร้าง Lenz ได้นั้น Tenno ของเราจำเป็นที่จะต้องมี Mastery Rank ตั้งแต่ระดับ แปด ขึ้นไปซะก่อน และนี่ก็คือแนวทางในการจัด mod ของธนู Lenz สไตล์ลุงแมวครับ โดยเริ่มกันที่ mod หลักๆ อย่าง Serration แล้วก็ Split Chamber เพื่อเพิ่มค่า damage พื้นฐาน แล้วก็ Multi-Shot ให้แก่ธนู นอกจากนี้ลุงแมวก็ยังเลือกใส่ mod Heavy Caliber เพื่อเพิ่มค่า damage พื้นฐานอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้แก่อาวุธชิ้นนี้ด้วย เพราะหลังจากที่ลุงแมวได้ไปลองทดสอบด้วยตัวเองมาแล้วเนี่ย ก็พบว่าค่าความแม่นยำที่หายไปจากผลของ mod ใบดังกล่าวนั้น มันไม่ได้ส่งผลต่อความแม่นยำของอาวุธชิ้นนี้มากมายเท่าไหร่นะ ต่อมาก็จะเป็น mod Point Strike จับคู่กันกับ mod Vital Sense เพื่อเพิ่มค่า Critical Chance แล้วก็ Critical Damage จะได้ติด cri บ่อยๆ แล้วก็แรงๆนั่นเองนะครับ mod Speed Trigger เพื่อเพิ่มค่า Fire Rate ระยะเวลาในการง้างธนูเนี่ยมันจะได้ไวขึ้น ส่วน mod โจมตีธาตุนั้น ลุงแมวเลือกใส่เป็น mod ธาตุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองใบจับคู่กันนะครับ โดยจะผสมออกมาเป็นธาตุ Corrosive เอาไว้ใช้ลุยกับพวก Grineer แล้วก็ Infested ส่วนธาตุแก๊สเนี่ยก็เอาไว้ใช้ลุยกับพวก Corpus นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองใช้ธนู Lenz ที่บิวแบบลุงแมว ทดสอบโจมตีใส่ศัตรูทั้ง สาม เผ่า ที่เลเวลหนึ่งร้อยดูกันบ้างนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงบ้าง โดยเริ่มจากเผ่า Grineer ตามมาด้วยเผ่า Corpus และเผ่า Infested สำหรับความเห็นส่วนตัวของลุงแมวเกี่ยวกับไอ้เจ้าธนู Lenz เนี่ยลุงแมวว่ามันก็เป็นธนูที่ค่อนข้างจะแหวกแนวเดียวเหมือนกันนะครับ เพราะด้วยจุดเด่นของตัวอาวุธที่สามารถสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้อย่างมหาศาล แถมยังสามารถโจมตีศัตรูได้เป็นกลุ่มอีกด้วย ช่างเหมาะแก่การเอาไปถล่มฝูงม็อบศัตรูจริงๆเลยนะครับ ส่วนข้อเสียของอาวุธชิ้นนี้ที่เห็นกันได้ชัดๆอย่างแรกเลยนั่นก็คือ ตัวอาวุธเนี่ยมันจุกระสุนทั้งหมดได้ต่ำมากๆ แค่หกนัดเอง คือถ้ายิงแบบต่อเนื่องเนี่ยแป๊บเดียวกระสุนแม่งก็หมดแล้วครับ แย่มาก แต่ก็ยังดีนะครับ ที่ตัวอาวุธเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษติดตัวอย่าง Arrow Ammo Mutation แถมมาให้ด้วย ก็เลยช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนี้ไปได้หน่อยนึง ส่วนข้อเสียข้อต่อมานั่นก็คือ ค่า Status Chance พื้นฐานของธนูที่มีอยู่น้อยมากๆ แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เอง ก็เลยอาจจะทำให้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าต้องไปเจอกับศัตรูที่มีค่า armor สูงๆในช่วง end game ส่วนข้อเสียข้อสุดท้ายเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของ Self Damage หรือว่าความเสียหายจากอาวุธต่อตัวของผู้ใช้งานเอง ที่เรียกได้ว่าแรงสุดๆไปเลยละครับ ถึงขนาดที่ว่าอีนานอสที่มีเลือด สี่พัน เนี่ยโดนเข้าไปทีเดียวก็ซีมองเท่งได้เลยครับ โคตรโหด ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่คิดจะบิวไอ้เจ้าธนู Lenz เอาไว้ใช้งานเนี่ย ก็ลองไปเช็คดูให้ดีๆก่อนกันแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยรับข้อเสียแล้วก็ความเสี่ยงในการใช้งานมันได้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่ารับได้ ลุงแมวคิดว่ามันก็ถือเป็นอาวุธดีๆอีกหนึ่งชิ้น ที่เราไม่ควรจะมองข้ามมันไปเลยล่ะครับ และนี่ก็คือข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดเกี่ยวกับธนู Lenz ที่ลุงแมวได้รวบรวมเอามาทำเป็นคลิปไว้ให้ทุกๆคนได้รับชมกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจทุกๆคนกันนะครับ และสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย เมียว